สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เส้นทางรักโชครถแห่และนัสสุดโชคดีที่ได้ผู้หญิงคนนี้มาดูแล เรียกได้ว่าอยู่เคียงข้างด้วยกันมาตั้งแต่ยังไม่โด่งดังมีชื่อเสียงเงินทองมากมายเท่านี้สำหรับโชครถแห่หรือโชคโชคมงคลกับนัส จุฑารัตน์ที่เป็นทั้งภรรยาและผู้จัดการให้กับโชคทั้งคู่เคยมานั่งพูดคุยถึงเรื่องราวความรักของตัวเองในรายการของอี๊ดโปงลางสะออนซึ่งโชคและนัสได้เล่าถึงเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่ให้ได้ฟังโดยนัสเล่าว่าเจอกันใน Facebook นัสเป็น เอฟ ซี ฟังเพลงเขามาตลอดแล้ววันหนึ่งก็ add เฟซไปเขาก็รับ add ก็คิดว่าเขามีใจหรือเปล่าก็เลยทักไปเลยบอกว่าเป็น เอฟ ซี นะคะแล้วเขาก็จีบหนูเลยถามว่ามีแฟนหรือยังตอนนั้นโสดก็คุยกันเล่นๆมาเรื่อยๆคุยกันไปคุยกันมาก็ชอบกันก็เลยคบกันจริงจังที่ชอบโชคเพราะเขาเป็นคนสุภาพรักครอบครัวเป็นคนกตัญญูถึงแม้เราจะอายุห่างกันเก้าปีโชคเป็นน้องค่ะแล้วพอคบกันนัสก็ดูแลโชคทุกอย่างจัดระเบียบชีวิตให้เขาใหม่เพราะที่ผ่านมาโชคใช้ชีวิตได้วุ่นวายมากนัสดูแลทุกอย่างเรื่องผู้หญิงเป็นเรื่องแรกที่จัดการเพราะโชคเป็นคนหลายใจคบกันสามเดือนจับได้ห้าครั้งและจัดระเบียบเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมความสะอาดตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกซึ่งโชครถแห่บอกว่าตัวเองนั้นโชคดีมากที่ได้นัสเข้ามาดูแลทุกอย่างจริงๆและที่ชอบนัสเพราะชอบคนที่อายุเยอะกว่าเพราะตัวเองความคิดความอ่านเป็นคนที่ไม่ค่อยทันคนสมองจะช้ามากเพราะว่าจะหนักเรื่องการทำงานเรื่องอื่นก็จะไม่คิดอย่างเรื่องการวางแผนชีวิตการดำรงชีวิตการใช้จ่ายต่างๆเมื่อก่อนใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากให้พ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้เก็บเงินเลยอยากใช้ก็ใช้พอมีเขาเข้ามาเขาก็มาจัดระบบตั้งเป้าหมายว่าอยากมีอะไรอยากให้ครอบครัวเป็นแบบไหน ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ